สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องยายดาคนบ้านๆนะคะ วันนี้ยายดาจะพาทำนะคะ บ้าบิ่นนะคะมะพร้าวอ่อนนะคะ ขายดีนะคะทำเสริมนะคะยายดาทำเสริมคู่กับตกขนมโตเกียวนะคะ พอดีผลตอบรับออกมาดีมากๆเลยค่ะ ลูกค้าชอบมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่า มะพร้าวนะคะ แป้งนะคะ นิ่มกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆเลยค่ะ นะคะ ดูลักษณะของแป้งนะคะ แป้งเขาจะกรอบข้างนอกนะคะ นิ่มมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ยายดาจะทำใส่ไข่ด้วยนะคะ เนื้อแป้งเขาจะ นิ่มนะคะ ทิ้งไว้ตอนเช้านะคะ อร่อยมากๆเลย ไปดูขั้นตอนการทำกันได้เลยค่ะ นะคะ เราก็จะเตรียมนะคะ เตรียมแป้งนะคะ ภาชนะที่จะใส่ผสมนะคะ เริ่มด้วยการใช้แป้งข้าวเหนียวขาวนะคะ แป้งมันนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวดำค่ะ เกลือนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ใส่ไข่นะคะ ไข่ไก่นะคะ หนึ่งฟองค่ะ ใส่ทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงเลยนะคะ เมื่อส่วนผสมนะคะ ทุกอย่างนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วก็จะ นวดนะคะ นวดแป้งนะคะ ให้ผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างยายดาเอาลงไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรส่วนผสมสูตรนี้นะคะ เราจะใส่ไข่นะคะ ไข่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใส่ไข่นี่ก็คือจะเพิ่มความนุ่มนะคะ ถ้าไม่ใส่ก็คือแป้งก็จะกรอบนะคะ เพิ่มความกรอบแล้วก็นุ่มข้างในเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะทยอยใส่กะทินะคะ กะทิยายดาใช้ตาอร่อยดีนะคะ เราจะค่อยๆนวดนะคะ ทยอยใส่นะคะ กะทิไม่ใช่ใส่ทีเดียวหมดนะคะ ทยอยใส่แล้วก็นวด แป้งนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เขาละลายนะคะ ละลาย ให้ทั่วถึงกันนะคะ เวลาเรา เอาไปทอดนะคะ แป้งเขาจะสุกทั่วถึงกันนะคะ นี่ค่ะ เราจะ ค่อยๆนวดนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำกะทิเราหมดนะคะ ทยอยนวด ดูลักษณะนะคะว่าน้ำตาลเราละลายดีแล้ว แล้วก็แป้งเข้ากันดีเรียบร้อยนะคะ นะคะ ใส่กะทิไปนะคะ จนหมดนะคะ เสร็จแล้วพอใส่กะทิเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำนะคะ น้ำเปล่าหรือน้ำมะพร้าว อ่อนก็ได้นะคะ ใครมีน้ำมะพร้าวก็ใส่น้ำมะพร้าวนะคะ ใครไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าแทนนะคะ นะคะ น้ำกะทินะคะ ก็คือใส่ตอนให้ให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำนะคะ น้ำเปล่าหรือน้ำมะพร้าวนะคะ นวดจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะแป้งของเรานะคะ ก็จะออกมาเป็น อ่าเหลวๆนิดนึงนะคะ แต่พอเราใส่เนื้อมะพร้าวอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็คือเขาก็จะข้นขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะแป้งนะคะ ที่ได้นะคะ น้ำแป้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งทิ้งไว้ก่อนนะคะ ก็คือ สามสิบ นาทีนะคะ เวลาเราเอาไปทอดนะคะ เราค่อยเอาเนื้อมะพร้าวลงใส่นะคะ อ่า เรียบร้อยพักแป้งเรียบร้อยนะคะ ยายดาก็จะทำการ อ่า ทอดแป้งนะคะ ยายดาก็จะใส่มะพร้าวนะคะ ก็จะเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อน แล้วก็มะพร้าวขูดขาวนะคะ เป็นเนื้อมะพร้าวทึนทึกนะคะ ขูดขาวนะคะ คลุกไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าเวลาเรา เอาไปทอด นะคะ แป้งของเราเวลามันสุกแล้วจะหอมนะคะ หอมเพราะว่าเนื่องจากเนื้อมะพร้าวทึนทึกนะคะ คือเขาจะหอมนะคะ โดยไม่ต้องแต่งกลิ่นอะไรนะคะ แต่ถ้าเราใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนล้วนๆ เวลาเราเอาไปทอดแล้วกลิ่นเนื้อมะพร้าวคือเขาจะไม่ไม่หอมนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนก็จะเตรียมเตานะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปอ่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักแป้งเลยนะคะ ตักแป้งแล้วก็มะพร้าวเราให้เต็มบล็อกเลยนะคะ ใส่ให้เต็มบล็อกเลยนะคะ บล็อกพอดี บล็อกของยายดาก็คือใช้ห้าคูณห้านะคะ ความหนานี้ก็คือความสูงก็คือหนึ่งเซนนะคะ เราก็จะให้เต็มบล็อกพอดีเลยนะคะ เนื้อมะพร้าวนะคะ ก็แล้วแต่พื้นที่ปริมาณ พื้นที่ของแต่ละคนนะคะว่าขายยังไงนะคะยายดา ขายนะคะ ก็คือบล็อกหนึ่งก็จะขายแผ่นละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทนะคะ สามสิบห้าหรือสามกล่องร้อยก็ได้นะคะ กำไรเราก็ได้อยู่นะคะ แต่ละแผ่นนะคะ แต่ละด้านจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ พอสุกนะคะ ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ เราค่อยกลับแป้งนะคะ กับบล็อกของเรานะคะ ค่อยๆแซะนะคะ บล็อกเราต้องทาน้ำมันก่อนนะคะ ใช้น้ำมันพืชหรือก็นางเนยก็ได้นะคะ แต่ยายดาใช้ ทาบล็อกนะคะ คือคือใช้น้ำมันพืชนะคะ ส่วนเตาดายายดาใช้เนยนะคะ ทานะคะ เพื่อจะไม่ให้ติดนะคะ แป้งเราจะไม่ได้ไม่ติดกระทะนะคะ พอสุกแล้วเราก็กลับนะคะ กลับด้านได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะแป้งของเราก็จะออกสวยนะคะ ออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ กรอบนะคะ ข้างนอกคือเขาจะกรอบนะคะ ข้างในเขาก็จะ นุ่มนะคะ นี่ก็คือสุกแล้วนะคะ ทิ้งไว้อีกด้านหนึ่งก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ เราค่อยกลับ แป้งนะคะ เสร็จแล้วก็เราจะเอาบล็อกออกนะคะ เราก็จะกรีด ขอบขอบก่อนนะคะ ใช้เกียง กรีดขอบขอบออกก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยแซะออกนะคะ เอาบล็อกออกได้เลยค่ะ มันจะร่อนออกง่ายนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านข้างบนขึ้นค่ะ แล้วก็จะสวยนะคะ ออกมาสวยมากนะคะ ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดนะคะ ตัดใส่กล่องนะคะ ใครจะใช้กรรไกรก็ได้นะคะ แต่ยายดาใช้เกียงนะคะ ตัด ได้เก้าชิ้นนะคะ ใส่กล่องนี่ก็ใส่ใส่กล่องก็คือขายกล่องละสามสิบห้านะคะ ที่ร้านขายกล่องละสามสิบห้า สามกล่องร้อย เนี่ยค่ะ เราก็จะตัดนะคะ ใช้เกียง ตัดได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ดูเนื้อลักษณะของ เนื้อมะพร้าวเรานะคะ กรอบนะคะ แล้วก็เนื้อมะพร้าวเราก็จะเต็มเลยนะคะ หอมอร่อยมากเลยค่ะ เนื้อเขาจะกรอบนะคะ แล้วก็ข้างในเขาจะนิ่ม อร่อยนะคะ ลูกค้าชอบมาก สูตรนี้ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ใครที่เข้ามารับชมนะคะยายดาขอฝากนะคะ ฝากกดแชร์ กดติดตามให้ยายดานะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ไว้คลิปหน้านะคะยายดาจะพามาทำสูตรนะคะ ขนมอะไรไว้ติดตามกันได้เลยนะคะ ไว้ทำขายนะคะ ยายดาวทำเสริมกับขนมโตเกียวนะคะ ขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ ทำกำไรได้ดีเลยค่ะ ยังไงฝากขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ กดติดตามให้ยายดานะคะ สวัสดีค่ะ